ในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับก็ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าในวันนี้นั้น การบริหารส่วนตำบลนำโรงเรียนนำนักเรียนจากโรงเรียนผู้สูงอายุมาร่วมนะครับจะเห็นว่ามีคนมีการ นำมาโชว์การขึ้นจากคนเลยนะครับ ขอบคุณครับและขอเรียนนายกสามารถหิรัญธรรมนะครับ นำพี่น้องชาวตำบลโคกมะงอยเข้าร่วมขบวนนะครับวันนี้ มีจริงนะครับไทยซุปเปอร์โมเดลปีที่แล้วนะครับเป็น โป่งนะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญบนเวทีเพื่ออยู่ด้านหลังท่านผู้ว่าราชการผู้จัดการทีมนะครับมาลงทะเบียน หลังจากเปิดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาลงทะเบียนที่เต็นท์ราบรื่นรุ่งเรืองครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ งานประเพณีของดีคอนสวรรค์ของเราได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ พิธีนะครับ ก็ตามนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้แจ้งให้ ทั้งสองสาวสวยคนสองคนนี้ถือผ้าแพรลงไปด้าน
เมืองใหม่ อพยพไพรพล
ตีนแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของคอนสวรรค์ของเราไปแล้วนะครับ ต้องชื่นชมสุภาพบุรุษจากองค์การบริหารส่วนตำบลคอนสวรรค์นะครับที่ ตัดสินใจสวมผ้าสลงเข้าร่วมงานในวันนี้ดู
ฉันก็จะ
ค่ะสังเกตนะคะคุณพ่อนะคะอุ้ยคุณพี่สิคะไม่อย่าเรียกคุณพ่อนะคะนุ่งผ้าสโลงนะคะสวยงามมากนะคะเป็นทั้งผ้าไหมนะคะผ้าโทเล
ไม่ได้สังเกต
นำมาก่อนแล้วคือท่านควบม้ามานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ควบม้า
และชุดคาวบอยค่ะก็เป็นตำบลเดียวนะคะที่มีม้าในเขตอำเภอคอนสวรรค์ใช่ไหมคะ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสำราญนะครับขบวนถัดมานะครับ
วันนี้ได้รับรายงานจาก ฝ่ายพิธีเปิดว่า โสภิดานะครับจากที่ทำการปกครองอำเภอคอนสวรรค์ ครับขบวนขององค์กรน้อง องค์การบริหารตำบลบ้านโป่งก็จะเน้นเป็นร้อนมากๆให้ร้อนแต่เฉพาะพิธีกรบนเวที นะครับ
ของโคกเมืองหน่อย
สุดยอดคอนสวรรค์และศิลปินรับเชิญน้องเบียร์สิบวันบทเพลงที่นี่ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น
ทุกๆคนนะคะแล้ว ชาวอำเภอคอนสวรรค์นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน
นะคะ
ตู้ตู้นะครับเอิ้นตู้ไว้บนว่าพวกเธอ
มองเห็นพอดี
ได้ยินบอกพวกเธอตรงธนาคารนะครับขึ้นบนเวทีให้ขึ้นทางด้านนี้นะครับขึ้นบนเวทีแล้วสแตนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีที่จะกล่าวเปิดงานนะครับเลยนะครับขึ้นด้านนี้นะครับ
การนำโดยท่านนายกธีรยุทธ์ธีรวงศ์นะคะท่านก็นำทีมนักเรียนผู้สูงอายุนะ
พิธีการนะครับพิธีการในพิธีเปิดของเรา พิธีกรจะเรียนเชิญส่วนราชการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าหน่วยงาน
ต่อมา สำหรับงานประเพณีของดีคอนสวรรค์ได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วในอำเภอคอนสวรรค์ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงาน ประเพณีของดีคอนสวรรค์ประจำปี 2560 ในวัน งานประเพณีของดี งานประเพณีคอนสวรรค์รับขวัญนกเป็ดน้ำปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นงานประเพณีของดีคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 10 แห่งได้แก่เทศบาลตำบล
ครับท่านนายอำเภอคอนสวรรค์ คณะกรรมการจัดงานท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่น นะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนพี่น้อง
จนชาวอำเภอคอนสวรรค์ ในการจัดงานครั้งนี้ได้กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่
นางรำของเราพร้อมหรือยัง
ขอพระยาช่ เมืองเรืองนรงค์ ผู้ปักธงตั้งเมือง
ตลอดจนการจัดงานประเพณีท้องถิ่นที่จัดขึ้น ในวันนี้